สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ โอกาสมาแล้ว แฟนนางงามเชียร์ ดาราลูกอ่อนลงชิงมง MUT จากประเด็นสุดฮือฮาของวงการนางงาม เมื่อบอสนวัฒน์ อิสรไกรศีล โพสต์ประกาศถือลิขสิทธิ์เวที Miss Universe Thailand เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดแบมไพลินวงศา อดีตนางงามที่เคยถอนตัวมิสแกรนด์ระนอง 2024 ขณะกำลังตั้งครรภ์ตอนนี้ก็ได้เคลื่อนไหวทันทีเมื่อเห็นบอสนวัฒน์โพสต์ข่าวดี โดยแชร์โพสต์ของบอสนวัฒน์พร้อมข้อความระบุเพิ่มเติม เป็นอิโมจิมงกุฎ ต่อมาโพสต์ข้อความสั้นๆ ระบุว่า Road to เส้นทางสู่ ทำเอาชาวเน็ตต่างจับตารอดูว่า เธอจะลงชิงมงในครั้งนี้หรือไม่ และส่วนใหญ่ต่างคอมเมนต์เชียร์ ทั้งบอกว่า รอเชียร์นะลูก รอเชียร์เลยค่ะ หรือว่า ไปค่ะ แม่ เอาซี่ โอกาสมาแล้วรีบลง ลงอีกรอบ ลงอีกก็เชียร์อีกค่ะ เป็นต้น งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ ว่าสาวแบมจะตัดสินใจลงแข่งหรือไม่อย่างไร